เราจะมาเกณฑ์พ่อค้ากันในการซื้อผล พ่อค้าถ้าอยากเจอดีแล้วก็ จงเอาผลดีๆมาให้ซะถ้าอยากเจอแบบนี้ บอกเลย บอกเลย นั่นแหละ บอกเลยว่า เสียเป็นหลายบาทมาก เสียเป็นหลายบาทแต่ได้ผลไฟ ไฟ ซิมันมีไหม ปุ๊บมีอยู่นี่หว่า นั้น คนที่เจอผลวางอยู่ตรงนี้ก็ เก็บเลย ไปละ